จบไปแล้วนะคะการแสดงของคุณหมอแล้วก็ลูกศิษย์ค่ะ วันนี้อยู่ในงานศิลปะนะคะทั้งคุณหมอและน้องเอฟรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเรา ดีใจที่ยังมีคนจำเพลงเก่าๆเหล่านี้ได้ทั้งที่สมัยเราเนี่ยเกิดมาตอนนั้นก็ไม่ทันอีกไม่ทันจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ถ้าหากว่าเพลงดีๆอย่างนี้จะลืมกันไปเสียมันก็เสียดายนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะไปตามก้นเกาหลีฝรั่งไปเรื่อยๆแล้วเราจะเหลืออะไรเราจะไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
ค่ะ
นะคะเพลงดีๆเราก็ช่วยกันร้องต่อฟังต่อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้น้องเอฟรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับเป็นเกียรติมากๆที่เราเป็นเด็กสมัยใหม่ใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ครับ
แต่ละเพลงที่เอฟร้องเนี่ยเอฟเกิดไม่ทันแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าด้วยความที่ คุณแม่ครับบ้านทางบ้านอะไรเงี้ยครับเขาชอบฟังเพลงมาเนาะก็โดนปลูกฝังมา
ครับ
แล้วก็เหมือน
อ่า
อ๋อ
พอหลังจากที่โดนปลูกฝังใช่ไหมครับ เราก็ไปหาฟังตามใน
ครับ
YouTube เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ช่วงที่เกิดมาเนี่ยก็จะเป็น YouTube ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ชอบหลายเพลงเลย
ยุคเราจะดีหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเพลงเก่าเนี่ยถ้าเพลงดังในตำนานเขาก็จะมีเข้ามาใน YouTube ในโซ
ใช่ครับ
ใช
เชียลให้เราได้ค้นหาได้
่
ใช่ก็ภูมิใจครับที่ได้เป็นเด็กรุ่นใหม่ได้สืบสานตำนาน
อ่า
ครับ
เพลงไทยสากลในอดีตครับผม
ครับอ่า
ค่ะแล้วก็วันนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราทั้งทีค่ะมีผลงานอะไรอยากจะฝากแฟนคลับไหมคะ
เตรียมอะไรไว้บ้างลูกเหรอ
อ่า
ครับผมก็ อาจจะมีนะครับเร็วๆนี้ก็อาจจะมีคอนเสิร์ตนะครับผม
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการครับถ้าสมมติว่า
ครับ
ต้องติดตามเนาะ
สถานการณ์โควิด
ค่ะ
ดีขึ้นก็อาจจะมีจัดครับผมเป็นคอนเสิร์ตของทางรายการ The Golden Song ครับผม
ค่ะและถ้าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารทั่วไปมีช่องทางไหนไหมคะ
ครับ
Facebook Instagram หรือว่า YouTube
มีครับผม Facebook นะครับ ชื่อรัฐพงศ์ปิติชานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เดี๋ยว spell ให้ก็คือ RATTAPONG ครับ แล้วก็ปิติชาก็
ค่ะ
PITICHAN ครับผม
ค่ะ
ครับ
IG ก็เอา IG ได้ไหม
ได้ค่ะได้เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับ
IG ก็จะเป็น F รัฐพงศ์นะครับ
พี่จะได้ลงไปฟอลตาม
นั่นไงว่าแล้วอันนี้
เดี๋ยว spell ให้เลยแล้วกันครับก็คือ
ส่วนตัว
<laughs>
EFF_ ครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
RATPONG ครับ F รัฐพงศ์ครับผม
อ่านะคะ
คร
สำหรับัของ
ฝากติดตาม
บนี่
อาหมอสั้นๆค่ะ
ด้วย ค่ะ
Facebook ก็ภาษาไทยนะคะพันธิวาเขียนธรรมดาเทพธิดาดอย
พันธิวา
อ่านะคะก็เป็น
เทพธิดาดอย
นะคะแล้วก็เพลงใหม่ที่จะออกความจริงมันออกแล้วแต่เรายังไม่ได้เริ่มร้องในที่สาธารณะก็คือเพลงสายลม
บทเพลงในตำนานอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงที่ประกอบละครของไทย
อ๋อ
PBS เรื่องลมผ่องเป็นเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
จะร้องให้ฟังนิดนึงเนาะ
อ่าได้
อ่าเลยครับผม
เชิญเลยค่ะ
เพราะว่าจำเนื้อได้ไม่หมดหรอก
<laughs> ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร
มาเลยครับ
ไม่มีใครเคียงข้างกับเธอในวันที่ฉันนั้นไม่อยู่ สองเราต้องไกลห่าง ให้รู้ว่ายังมีฉัน รออยู่ตรงนั้น ลมพัดปากเป่า กี่ร้อนกี่แดดกี่หนาวลมยังจะพัดเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเป็นเพลงที่คนญี่ปุ่นแต่งนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอ้โห
ว้าวขนลุกเลยนะฮะ
เสียงอาจารย์หมอแบบว่าหวานมากฟังแล้วแบบ
หวานมาก
ลมพัดลอยมาเลย
ลมมาเลยนะฮะสัมผัสได้เลยความ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้อยู่กับเราทั้งทีนะคะฝากผลงานไปแล้วอยากจะให้ฝากนิดนึงค่ะช่วยเชิญชวนนะคะชาวสยามมาเที่ยวงานเราได้ไหมคะเพราะว่าสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์สุดท้ายแล้วพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยฝากรบกวนสักนิดนึงได้ไหมคะเชิญชวนให้เราหน่อย
ครับ
ก็นานๆทีนะคะที่จะมี ส่วนราชการที่มองเห็นความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมไทย
ครับ
รวบรวมมาทุกสาขาให้มาร่วมกันที่ตรงนี้โดยที่ ถ้าเราไม่มีเวทีแสดงเนี่ยเราจะบอกโลกนี้ให้รู้ได้ยังไงว่าเพลงไทยเป็นที่หนึ่งของเรานะคะ
ค่ะ
ครับ
จะไปต่างประเทศเนี่ยถ้าเราไปร้องเพลงฝรั่งไปร้องเพลงเกาหลีเขาก็นึกว่าเราไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคะไปต่างประเทศเราก็ต้องร้องเพลงไทย
อือหือ
มีบ้านเราเราก็อุดหนุนเพลงไทยไม่อย่างนั้นตายสนิทแน่ต้องช่วยกันนะคะแล้วก็มีอย่างนี้พรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้จะเป็นเวลานี้นะคะเป็นเป้สีน้ำ
ค่ะ ค่ะ อ่
อ่
จำเป้สี
า
า
น้ำได้ไหมคะเป้จะมาวาดรูปโชว์ด้วยแล้วก็ร้องเพลงด้วยเกากีตาร์ด้วยทำหลายอย่าง
ค่ะ อา โอ้โฮมากความสามารถของศิลปินนะคะ
ครับ สุดๆไปเลยฮะติดตามชม
น้องเอฟฝากหน่อยค่ะฝากเชิญชวนให้หน่อยค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ก็เพื่อนๆแถวนี้นะครับ ก็ใครที่เรียนอยู่เนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังอยู่ปี
ค่ะ
4 อยู่ครับ
อืมเหมือนกันเลย
คณะ
<laughs> น้องหัวเราะ
ใช่ครับ คณะศิลปกรรมครับก็แถวนี้นะครับที่ใครผ่านไปผ่านมานะครับ
อาจารย์หัวเราะค่ะ
เด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้มางานนี้นะครับ เพราะผู้ใหญ่ใจดีก็จัดให้เราเนี่ยได้
ค่ะ ใช่แล้ว
ช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ อย่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าการแสดงแต่ละวันที่เราได้จัดมาเนี่ยทาง
ครับ
ค่ะ
โครงการได้จัดมาเนี่ยรับรองว่ามีทุกๆกิจกรรมเนี่ยรับรองว่าตรึงตราตรึงใจแน่นอน
ใช่แล้ว
ครับผม
ใช่แล้ว
ครับไม่อยากให้พลาดครับผม
ค่ะนะคะก็เอาเป็นว่านะคะฝากผลงานนะคะของอาจารย์หมอหรือว่าคุณหมอพันธิวาแล้วก็น้องเอฟรัฐพงศ์ด้วยนะคะช่วงนี้ต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณหมอและน้องเอฟอีกหนึ่งครั้งด้วยขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ